ครับสาธุครับท่านชลิตแซ่เบ๊ เชิญครับอาการภายในจิตของท่านเป็นยังไงบ้างครับ
ครับ น้อมกราบอนุโมทนาสาธุครับท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุครับ น้อมกราบขอโอกาสครับ สำหรับอาการทางจิตของข้าพเจ้าล่ะครับก็เมื่อเช้าครับ ข้าพเจ้าก็ ต้องดับประสาทเคลียร์พื้นที่ก่อนครับก็ ใช้กำลังต่อเนื่องครับ จนอาการ เริ่มสงบ ก็เริ่มนั่งสมาธิครับ อาการช่วงแรกก็ยังมีนิวรณ์ห้า อยู่บ้างครับแต่มีความเบาบางครับ หลังจากนั้นข้าพเจ้าก็จะเดินมรรควิธีหนึ่งองค์ธรรมอย่างต่อเนื่องครับ โดยการสำรวมอินทรีย์ไว้ที่ปลายจมูกครับ หลังจากนั้นอาการนิวรณ์ห้าเริ่มสงบเบาลงครับมีองค์วิตกวิจารผุดขึ้นมาครับ แล้วก็ใช้กำลังดับประสาทต่อเนื่องครับ ผ่านไปสักพักใหญ่ๆก็ เกิดปิติมันเข้าสิงกายภูมิครับ ก็มีองค์ตัณหาที่คอยกระสุดครับแต่ข้าพเจ้าก็ไม่ได้สนใจครับ ก็ชาร์จกำลังอย่างต่อเนื่องครับ หลังจากนั้นเริ่มมีอาการ เย็นๆชาๆที่หลังครับ คล้ายอาการปวดหลังแล้วล้าวชาครับ ก็มีอาการขนลุกแล้วก็มีน้ำตาไหลออกมาครับ แต่ข้าพเจ้าก็ไม่สนใจครับก็สำรวมอินทรีย์ไว้ที่ปลายจมูกอย่างต่อเนื่องครับ จนอาการเริ่มสงบครับก็มีสุขกับเวทนาครับมีความโล่งเบาในจิตครับ แต่ข้าพเจ้าก็ยังดับผัสสะต่อเนื่องครับโดยเจริญมรรควิธีหนึ่ง ระหว่างนี้ก็ได้เกิดเจโตสัมผัส เกิดขึ้นมาบ้างครับแต่ก็ไม่เกิดความเพลินครับ ข้าพเจ้าก็ใช้กำลังอย่างต่อเนื่องครับ จนครบชั่วโมงข้าพเจ้าออกจากสมาธิก็ ยังมี จิตที่สงบครับแล้วก็มีความโล่งโปร่งเบาอยู่พักใหญ่ๆครับ น้อมกราบ สาธุครับท่านอาจารย์
ครับสาธุครับ ตอนนี้รู้สึกไงบ้าง
ตอนนี้ก็ มีอาการสงบเบาขึ้น อาจจะมีแบบบางช่วงก็ หลุดบ้างแต่ข้าพเจ้าก็รีบสำรวมครับ อยู่ที่ปลายจมูกครับก็ท่องดับประสาทในใจครับก็ช่วงระหว่างวันข้าพเจ้าก็แบบ เหมือนแบบ ทำจิตก็ ท่องดับประสาทในใจต่อเนื่องครับ
สาธุ
น้อมกราบสาธุ
แล้ว ยังไงต่อ
ก็ใช้กำลังต่อเนื่องประมาณ 5 ถึง 10 นาที ระหว่างวันครับ
นะดังนั้นการสำรวม อินทรีย์ให้บริบูรณ์ สำรวมไว้ที่ปลายจมูกสำคัญมากนะครับ ก็ไม่ได้ดับผัสสะโดยลายหน้าลายตาไม่ได้สนใจใน การเดินมรรค ครับ จะไปถึงธรรมที่พระองค์ทรงตรัสไม่ได้ นะครับ ดังนั้นการสำรวมก็ต้องสำรวมจริงๆก็ต้องฝึก นะครับฝึก ช่วงแรกก็เจอแบบนั้นแหละลายหน้าลายตาถูกบ้างผิดบ้างอะไรก็เป็นธรรมชาติของทุกท่านอยู่แล้ว นะครับกว่าจะเข้าถึงธรรมพระองค์ได้จริงๆที่จะทำให้นิวรณ์ทุกองค์หลับได้จริง นะเพราะฉะนั้นพอหลับปุ๊บความฟุ้งซ่านก็จะไม่เกิดปรากฏ ความเบื่อหน่ายขี้เกียจก็จะไม่เกิดปรากฏ ใช่ไหมไม่ใช่บอกว่าหลับ แต่ยังมีความพยาบาท การเพ่งเล็ง นะครับ อยู่เลย นะ ยังมีสภาวะอยู่เลย เมื่อกี้นี้ออกมายัง ไอ้กล่อง75มีป่ะ750ลองเช็คข้อมูลหน่อย มีไหม ครับ เพราะว่าถ้าเรายัง มีการคิด ในด้านอกุศล นะครับ ในการพยาบาท ยังไม่พอใจทุกสิ่งทุกอย่าง นะครับแต่ไม่มีความเมตตากรุณา ที่จะเอาคืนจะเอาคืนจะเอาคืนอย่างนี้ จะพูดนะครับ เราอยู่ไหน
น้อมกราบสาธุครับ
เก๋ครับเก๋
ปกติในบริษัท
มีเท่าไหร่อ่ะ มีเท่าไหร่
ไม่ได้ใช้เพราะว่าตัวนี้ยังไม่ได้นับยังไม่ได้เช็ค
อ๋อเหรอ โอเคครับ เก๋อยู่ไหมครับ
ค่ะเฮีย
โอเคกล่องข้าวบวกฝา750 ml QQ อ่ะ มีของเข้ามาแล้วนะครับ มีป่ะ ว่าไงนะ
เดี๋ยวหนูขึ้นไปดูให้ค่ะเฮีย
ครับขอบคุณมากครับ ครับสาธุครับ
ครับน้อมกราบสาธุ
เรื่องของนิวรณ์ห้าจึงมีความละเอียดเนาะ ที่จะทำให้ ผู้ที่เดินมรรคเนี่ย เข้าใจได้ยาก นะครับเข้าใจได้ยาก นะครับ นั้นเขาถึงมีองค์ธรรม ที่จะทำให้ท่าน เกิดความฟุ้งซ่านได้ตลอดแล้วก็จะไม่พบ นะครับไม่พบ สภาวะเดี๋ยวสักครู่ครับแทรกคิวของใคร
น้อมกราบสาธุครับ
คนนี้ไทยอ่ะ อุทัย อันนี้ยังไม่เคลียร์เลยถ้าแจ้งหน่อยได้ป่ะอันนี้ยังไม่จบเลยเนี่ย คาหน้าจออยู่
เนี่ยของป้าจีน
ก็เขาให้แทรกคิวแล้ว ออกจากนี่นะ เดี๋ยว แทรกคิวของไทยนะ
อุทัยมะพร้าวค่ะ ร้านอุทัยมะพร้าว
อุทัยมะพร้าว
ป้าจินกำลังไปรับสินค้านะคะน้องเอฟค่ะ
ไปแล้ว
แล้วก็ป้าจิน
อุทัยมะพร้าว
เนี่ยโอเคแล้วใช่ไหมคะหนูจะคุยแล้วนะคะ มือมือ test test test
โอเคแทรกแล้วครับ
โอเคค่ะเฮียใช้คิวให้แล้วค่ะ
ไทยมะพร้าวนะ
ค่ะ
อันนี้ของพี่ติ่งรับมา 2,000 นะครับ 2,500 ใช่ รอโอน 10,805 บาทนะครับ พี่ติ่ง 2,500 บาท โอเคครับพี่ติ่ง ของเราลงแล้ว ของเฮียลงแค่ 2,500 นะ สาธุครับขอบคุณมากด้วยครับเชิญงานเข้ามาพอดี
น้อมกราบสาธุครับท่านอาจารย์
ครับ ก็ทุกท่านก็จะต้องมีงานอย่างนี้แหละนะ ไม่เป็นไรเพราะฉะนั้นเวลานิวรณ์ห้ามาจนกระทั่งครบองค์ธรรมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเพ่งเล็ง นะครับ ในการที่เราไม่เข้าใจที่จะไม่ได้ชำระจิต อย่างสมบูรณ์ นะครับ การพยาบาท จองเวรอาฆาตก็จะมีอยู่ลึกๆข้างในไม่พอใจไม่ชอบใจ ไม่ยินดีกับสิ่งที่ตัวเองยังเป็นอยู่ในปัจจุบัน เมื่อไหร่จะได้ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ กุ้มใจ นั่นก็คือการฟุ้งของนิวรณ์ นั่นก็คือการที่ จะทำให้นำไปสู่ เรื่องของการทั้งหมดแล้วก็เรื่องของพยาบาทก็จะเกิดขึ้นได้ในการต่อมา ก็จะทำให้เกิดง่วงเหงานอนเบื่อหน่ายขี้เกียจได้ก็จะไม่พบกับแสงสว่างที่พระองค์ทรงให้ นะครับนั่นการที่เราจะไปทำให้เกิดสัมปชัญญะก็จะเกิดไม่ได้เลย ถ้าเราไม่มีสัมปชัญญะเราก็ไม่สามารถ
น้อมกราบสาธุครับท่านอาจารย์
หมดแล้วโอเคบอกเลยโอเค ได้สองลังนะโอเคงั้นเดี๋ยวแก้ตรงนี้ให้ นะครับ งั้นเวลาเกิดอย่างนี้ปุ๊บสุดท้ายปุ๊บ จะเดินไปสู่อุทธัจจะ ก็คือจะทำให้วิกิจิตฉาเมื่อมีอุทธัจจะปุ๊บฟุ้งซ่าน เพราะมัน ไม่สามารถที่จะกำราบ ความฟุ้งได้เมื่อฟุ้งซ่านองค์นี้มีก็ วิตกก็ต้องเกิด ใช่ไหมปิติก็ต้องเกิดสุขก็ต้องเกิดเพราะว่ามีความฟุ้งจึงทำให้เกิดวิตก ครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ เมื่อกี้ของ
น้อมกราบ
วันนี้ยังมีอยู่เนาะ เดี๋ยวเรียกเข้าไปแป๊บนึง ไม่จบ
ก็
ตกลง
เลยโยน
ครับสาธุครับ นะเมื่อองค์ธรรมทุกองค์มีอยู่ ก็ย่อมต้องเกิดลากไปหมดเลยเพราะนั้นอาการภายในจิต จึงไม่สว่างสักทีจึงไม่รู้สักที นะแล้วก็ความลังเลสงสัยก็จึงมีต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องเมื่อไหร่จะรู้เมื่อไหร่จะเข้าใจ อะไรก็ลักษณะ นะครับเพราะฉะนั้นปัญหาที่คอยกระซิบก็จะมา วิบากกรรมต่างๆที่เขาเป็นรอบของวิบากมา เขาก็จะทำงานได้เต็มที่เพราะเขาต้องการให้ ผู้เดินมรรคเนี่ย ไม่สามารถที่จะ เข้าสู่ระบบของพระองค์ได้ เห็นไหมครับ ตรงนี้คือสิ่งที่ต้องมีความอดทน เมื่อมีศรัทธาแล้วต้องมีอดทน ก็คือ จะต้องสู้เนาะ นะครับ
ครับท่านอาจารย์
ถ้าท่านมีศรัทธาแล้วท่านไม่ไปต่อก็ไปไม่ได้ นะครับเพราะฉะนั้นผู้มีความเพียรสำคัญนะ ผู้มีศรัทธายิ่งกว่า ผู้มีศรัทธาเนี่ยอันดับหนึ่งเลย ถ้าไม่มีศรัทธาก็ไม่สามารถที่จะเข้าสู่ ศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญาได้เพราะฉะนั้นองค์ศรัทธาจึงนำก่อน วิริยะคือความเพียร เห็นไหมแล้วถึงจะมีสติ นะครับศรัทธาวิริยะสติสมาธิ เป็นสติองค์ธรรมที่ยังไม่ใช่สติปัฏฐานสี่แต่เป็นองค์สติ ที่ปุถุชนเดินทางมาสู่พระอริยะในแต่ละระดับแต่ละระดับก็จะเกิดสภาวะการพิจารณา นะครับ แต่สักครู่นะครับ
ครับท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุครับ
1,530นะครับ แล้วมา1,600 1,530 1,070 อุทัยมะพร้าว207วอมาบอกแล้ว ช่วงนี้ ก็เป็นช่วงที่ต้องยอมรับกรรมนะ เป็นช่วงที่ต้องยอมรับกรรมเพราะว่า เรื่องของวิบากมาเต็มรูปแบบ เรื่องของสุข ที่เป็นบุญที่เป็นกุศล ครับก็มีอยู่แต่ว่า สภาวะของ วิบากที่ต้องชดใช้ แรงมากตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นทำอะไรก็จะต้อง เบาๆใจเย็นๆนะครับมีสัมปชัญญะ กำหนด ในการดับภาษาไว้ ทุกเรื่องจะทำให้หงุดหงิดทุกเรื่องจะทำให้ฟุ้ง จะทำให้เกิด ความไม่พอใจ นะครับ ยินดีแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ไม่พอใจเดี๋ยวก็ไม่ชอบ นะครับสิ่งเหล่านี้ย่อมเกิดขึ้น นะครับก็ ต้องพยายามแล้วก็ไม่ได้เป็นกับท่านชลิตเพียงท่านเดียวนะครับ ก็เป็นกับครูบาอาจารย์ที่เดินทางผ่านมาแล้ว ตัวเราก็เป็น พระองค์ก็เป็น เพราะต้องการ ให้เป็นไปตามที่ตัวเองต้องการ แต่บุญที่สร้าง ยังไม่ถึงของคนที่ได้มาที่ผ่านมานะเป็นบุญแล้วแต่ว่าเราทำไม่เต็มที่กันเอง เมื่อทำไม่เต็มที่กันก็ไม่สามารถ ช่วงที่บุญเยอะการเดินมาก็สว่างสดใสไปจิ้วจิ้วจิ้วเลย แต่พอบุญ ล่อบุญหมดล่อวิบากก็กลับเข้ามาแต่ก็ไม่ต้องเสียใจนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเขาก็หมดไปพอเขาหมดไปรอบบุญก็จะมาอีก ก็จะสร้างกำลังขึ้นช่วงนี้ก็เหมือนกันก็ ต้องประคองไว้นะครับแล้วก็สร้างกำลังไว้เพื่อ รอสภาวะบุญที่แข็งแรงกับ เขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้หรอกก็อยู่ได้แค่นี้แหละ พอเข้าใจไหมครับแบบนี้
พอเข้าใจแล้วครับท่านอาจารย์ต้องการสาธุครับ
มีคำถามไหม
ตอนนี้ข้าพเจ้ายังไม่มีคำถามครับ
นะก็ดับปัจจัยต่อไปนะครับในการเดินมรรค
ใช่ครับ
อยากได้เท่าไหร่
ไม่ต้องย่อท้อนะครับ เอาละนะ
ครับน้องกับสาธุ
ครับ
ใครอยากได้แบงค์20 กับแบงค์
โมทนาสาธุครับสวัสดีครับ
ครับน้อมกราบอนุโมทนาสาธุครับท่านอาจารย์น้อมกราบสาธุครับ
สาธุครับสวัสดีครับ
ครับน้อมกราบสาธุครับ